โอเค วันนี้เราอยู่ สามแยก ประชาธิปไตยถุยไม่ใช่ วันนี้เราอยู่ในซอยนะครับ ซอยบ้านผมเองนะครับ บ้านบุญสิรินะฮะ จะออกไปกินติมนะครับ นี่ก็กำลังเดิน นะฮะ นี่คือถ่ายสดตรงถนน นี่เราจะพาไปดูบ้านของผมนะครับ โอเค นี่น้องผมยืนดูนะฮะ นี่คือบ้านของผมเอง ไอ้นี่ครับ นี่ก็คือ นี่ครับ เห็นมือผมไหมเนี่ย เห็นมือไหม นั่นก็คือบ้านของผมนั่นครับ นะครับ มีเพื่อนบอกว่าอยากเห็นบ้านผมนี่ครับ เห็นแล้ว นี่บ้านผมเป็นอย่างนี้ เราจะพาไปทัวร์กัน ตรงไหนตรงไหน โอเค นี่ครับลักษณะภายในบ้านนะครับ นี่ต้นบ้านนะ โอ้สุดยอดนะครับ นี่ ผมอยู่บ้านนี้นะครับ ผมจะนอนอยู่ชั้นโน้นนะ เห็นไหม สูงสูงนะครับ ผมจะนอนอยู่นู้นนะครับ เป็นห้องของผมนะฮะ ภายในบ้านเราค่อยอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมจะออกไปกินไอติมและไอติมผมจะอัดสดด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ